สวัสดีทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็นสินค้ามาใหม่ล่าสุดของร้าน เอ็น ดี เอ Shop ของเรานะครับ สินค้าพร้อมส่งกันเลยทุกชิ้นเนาะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศพร้อมส่งเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ close up ให้ดูทีละแบบกันเลยนะครับเด็กๆ เริ่มต้นจากแบบที่หนึ่งเลยก็จะเป็นตุ๊กตา Walala นั่นเอง ซึ่งมีสี่แบบให้สะสมกันนะครับเด็กๆ พี่ดูนะ เห็นไหมเอ่ย สวยทุกแบบเลยนะครับ มีสี่แบบเนาะ ตัวนี้สินค้าคุณภาพดีมากครับ งานดีมาก ผมสวย ตาแก้วสามมิตินะครับ ผมหนาสวย ข้อต่อทั้งตัวด้วย อ่า ตัวที่หนึ่งเป็นผมสีชมพู หน้าม้า ตัวที่สองครับ เป็นชุดกระโปรง ผมลอนสวย อ่า ตัวที่สามครับ เป็นชุดกางเกง เสื้อไหมพรม แล้วก็ตัวที่สี่ เป็นชุดเดรส เสื้อยีนนะครับ ข้อต่อทั้งตัวด้วย สำหรับตุ๊กตา Walala เนี่ยมีให้สะสมทั้งหมด สี่ แบบ สี่ สไตล์ด้วยกันนะครับเด็กๆ ราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละ สามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สินค้าพร้อมส่งเลยรีบมาจับมาจองกันนะจ๊ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สาม ลังนะครับเด็กๆ เนาะ มีพร้อมส่งประมาณ สาม ลังนะครับ รีบสั่งก่อนสินค้าหมดเนาะ Walala สามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ขนาดความสูงเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า เนาะ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นสินค้าที่เด็กๆหลายๆคน request มานั่นเองก็คือนี่ เป็น Barbie Big Package หรือ Barbie Super นะครับ packaging หนาแน่น แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยมีของเล่นให้เยอะแยะเลยเนาะ มีสามแบบให้เลือกสรรกันนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูแบบก่อน ตัวนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สอง แล้วก็จะมีเป็นแบบที่สาม หรือบางทีอาจจะเรียงเป็น สาม สอง หนึ่ง ก็ได้เนาะ มี นี่ นี่นะครับ ตัวนี้จะนี้คล้ายๆกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ นี่แบบที่สามนะครับ มี หนึ่ง สอง แล้วก็สามนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวพี่ close up ให้ดูหนึ่งกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องที่เราเอาให้ดูรีวิวแล้วกันเนาะ ในหนึ่งกล่องสำหรับบาร์บี้ Big Package นะครับ หรือว่าบาร์บี้เซ็ตใหญ่เลยเนี่ย หนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยชุดตุ๊กตานะครับจำนวน สิบ ชุดด้วยกันเลย นี่เห็นไหมเอ่ย สิบ ชุดเลยนะครับ เป็นแบบคละแบบคละลายคละสีให้ แล้วก็แต่ละชุดเนี่ยก็จะมีเป็นหุ่นไม้แขวนเสื้อให้ด้วยนะครับ ตัวนี้งานดีมาก อ่ะ ต่อมาครับก็จะมีเป็นชุดของตุ๊กตาเด็กให้อีกสองชุดนะครับ มีหุ่นให้เช่นกัน ในด้านนี้ครับก็จะเป็นบาร์บี้โยคะ ต้องบอกก่อนนะว่ารุ่นนี้เป็นงานโยคะตาแก้วสามมิติเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่เป็นงานโยคะเลยนะครับ ทั้งแขนทั้งข้อมือทั้งขา นี่โยคะหมดเลยนะครับ งานดีมาก ให้อีกสองตัว แล้วก็มีชุดราตรีที่ใส่อยู่ด้วยนะครับ ตัวละหนึ่งชุด มีบาร์บี้เด็กให้อีกสองตัวนะครับ หรือสองคนดี น่าจะเรียกเป็นคนมากกว่านะ ตัวเป็นสุนัขนะครับ เป็นคน แล้วก็มีเป็นบาร์บี้แถมให้พิเศษเลยนะ เป็นบาร์บี้ข้อต่อ ตัวนี้ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ ในกล่องนี้ แถมให้เยอะแยะเลย แค่นี้ยังไม่พอครับ เด็กๆกลัวไม่สะใจ แถมของเล่นแพ็กเกจใหญ่ให้เลยอีกหนึ่งแพ็ค ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ของบาร์บี้นั่นเองนะ ที่แถมให้เลยอีกเซตใหญ่นะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ของน้องบาร์บี้เนาะ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูในเพิ่มเติมในรูปภาพในเพจ ขายบาร์บี้ราคาถูกมากได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แพ็คใหญ่ ไม่จบครับเด็กๆ มีแถมให้อีกอ่ะ ตัวนี้เป็นรถเข็นเด็กนะ แถมรถเข็นเด็กให้ด้วยอีกหนึ่งแพ็คใหญ่เลยครับเด็กๆ อ่ะ ที่ให้หมดนี้เลยเนาะ ทั้งเฟอร์นิเจอร์เอ่ย ทั้งอุปกรณ์บาร์บี้เอ่ยเนี่ย แพ็คใหญ่เลยนะครับ นี่ หมดนี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ กล่องแบบนี้เลยนะครับเด็กๆ หมดนี้เลยหนึ่งกล่องเนาะ ให้พิเศษเลยครับ กล่องละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ ย้ำอีกหนึ่งรอบ กล่องละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ได้ไปหมดนี้เลยนะ ชุด สิบ ชุดนะครับ รวมเคลลี่เป็น สิบสอง ชุด มีบาร์บี้ให้อีก สาม ตัว แถมเป็นบาร์บี้โยคะผิวขาวสวยงามด้วย มีบาร์บี้เด็กให้ด้วยอีกต้อง สอง ตัว อุปกรณ์บาร์บี้ครบเซตใหญ่ครับ ถุงเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีเป็นพวกรถเข็นเด็กให้ด้วยนะ นะครับ ตัวนี้เลย หน้า หน้านี้เนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีร้านไหนเนี่ยมีแน่นอน กล้ารับประกันแล้วกล้าพูดเลยว่าบาร์บี้เซตนี้ที่เป็นบาร์บี้โยคะ หน้าแบบนี้ไม่มีร้านไหนมีแน่นอน ต้องร้าน เอ็น ดี เอ Shop ของเราที่เดียวเท่านั้นครับเด็กๆ แต่ที่ให้ดูอีกแบบอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ ตัวนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นผมสีชมพู แล้วก็ผมสีทอง ต่อมาแบบที่สองนะครับ จะเป็นผมสีหน้าม้าสีแดง แล้วก็เป็นผมสีทอง น่ารักมาก แล้วก็แบบที่สามที่เรารีวิวกัน ก็จะเป็นผมสีฟ้า แล้วก็ผมสีน้ำตาลนะครับ พอดีตัวนี้เป็นตัว Face Protect นะครับ ป้องกันหน้า ก็เลยไม่แกะออกเนาะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เด็กๆ ของเล่นเพียบ แน่นๆ จุกๆ กันไปเลยนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง รับประกันอีกหนึ่งรอบว่าร้านอื่นไม่มีแน่นอน โดยเฉพาะบอดี้ครับ เป็นงานโยคะอย่างดี ไม่ใช่บาร์บี้กองแกงด้วย แล้วผิวเนี่ยอาเทียบให้ดูเลยเนาะ ผิวขาวจั๊วะ สวยงาม เหมือนสาวเกาหลีครับเด็กๆ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วย รีบ ซี เอฟ ด่วนก่อนสินค้าหมดนะครับ มีไม่กี่ลังเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ Barbie Fashion Beauty Sunshine หรือ Barbie Super Package นั่นเอง เจ็ ร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ย เด็กๆ หรือผู้ปกครองทุกคนเลยสามารถที่จะแอดไลน์ของร้านค้ามาได้เลยนะครับ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์พิมพ์ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ u ได้เลยนะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ กดเพิ่มเพื่อนเนาะ ไอ ดี ไลน์ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ u ได้เลยนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า Walala ตอนนี้อ่ะดูสต็อกแน่น นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีพร้อมส่ง สาม ลังนะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเด็กๆ รีบสั่งจองก่อนสินค้าหมดนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องรอสินค้าอีกนะครับ สต็อกแน่นๆเลย Walala สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย สต็อกแน่นนะครับ สามร้อยสามสิบ สำหรับ Walala นะครับเด็กๆ นอกจากการสั่งซื้อผ่านทางช่องทางไลน์แล้วเนี่ย ยังมีรูปภาพแล้วก็รีวิวอีกเนาะในแฟนเพจ Facebook ครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก search ชื่อใน Facebook ได้เลย มีทั้งรีวิว แล้วก็สินค้าอื่นๆ น่ารักอีกมากมายเลยนะครับ แต่ถ้าเจาะจงจะสั่ง สอง ชิ้นนี้ เด็กๆ สามารถที่จะทักแชทของ ไลน์ หรือแฟนเพจ Facebook มาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามีรีวิวร้านไหมคะ นี่เห็นไหมเอ่ย รีวิวร้านแน่นนะครับ ส่งจริงส่งไวร้าน เอ็น ดี เอ Shop เท่านั้นนะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือรีวิวส่วนหนึ่งของร้าน เอ็น ดี เอ Shop ของเรานะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมเยอะๆเนี่ย ก็เข้าไปดูได้ในแฟนเพจ Facebook ของร้านค้าเราได้เลยเนาะยังไงพี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Walala สามร้อยสามสิบ บาท งานสวยหน้าเป๊ะมากนี่ ครั้งที่แล้วเนี่ยมาไวไปไวแป๊บเดียวหมดนะครับ ครั้งนี้มาเพิ่มเติมให้อีก สาม ลังเต็มๆ สามร้อยสามสิบ หรือบาร์บี้ซูเปอร์แพ็กเกจครับ ราคาพิเศษเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบเนาะ ช่องทางการติดต่อนะครับเด็กๆ นี่เลย ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือทาง ไอ ดี ไลน์ พิมพ์เพิ่มเพื่อน ค้นหาเพื่อนใน ไลน์ ได้เลยเนาะ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ u ตามนี้ได้เลยนะครับ จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านเรา หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เลยก็ได้เนาะ อ่ะ สแกนได้เลยนะครับ แฟนเพจ Facebook ครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก ตัวนี้จะเป็น Facebook ของทางร้านค้าเรานะครับ กดไลค์กดแชร์กันได้เลย มีรีวิวสินค้าอื่นๆอีกมากมายให้เด็กๆได้จับจองกันด้วยนะครับสำหรับเพจนี้เลย นะ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะเด็กๆว่ารุ่นนี้ สามร้อยสามสิบ บาทงานดี สุดๆ แล้วก็บาร์บี้ซูเปอร์แพ็กเกจของร้านค้าเราเนาะสต็อกแน่นนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้เยอะๆด้วยถ้าชอบนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ